สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดู Mazda BT50 กันนะครับ มาแต่เช้าเลยนะครับคันนี้มาด้วยอาการเกียร์กระตุกนะครับ วิ่งตอนวิ่งออกตัวเกียร์1 2 3 4 5นะครับ ปกติดีนะครับ แต่ว่าอาการของเขาก็คือตอนที่จะชะลอรถจะจอดอย่างเงี้ยมีกระตุกนะครับ กระตุกช่วงเกียร์4เกียร์3นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไขกับ BT50 กันนี้กันดูว่า เราจะแก้ไขกันจบหรือเปล่านะครับ ตอนนี้กำลังเปิดอ่างเกียร์กันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม นี่ครับ BT50 นะครับ มาแต่เช้าเลย นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดหางน้ำมันเกียร์กันก่อนนะครับ เพื่อจะดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมอะไรอยู่ในเกียร์ไหม แล้วเราจะมาทำการตรวจเช็คสมองเกียร์กันนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรกันบ้างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามตอนที่ว่าเรารื้อสมองเกียร์กันลงมาแล้วนะครับ Mazda BT50 ตัวโปรนะครับ Ford Ranger T6 นะครับ เหมือนกันนะ ไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลยนะครับ เรื่องระบบเกียร์ ก็ รถลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ระบบเกียร์นะครับ วิ่งแล้วเกียร์กระตุกนะครับ ตอนที่กำลังออกตัวกระตุกตึ้งตึ้งตึ้งหรือ กำลังจะจอดแล้วเกียร์กระตุกนะครับมาปรึกษากับทีมงานเราได้นะครับ ที่ร้าน ว.ออโต้เซอร์วิสนะครับ ซ่อม Ford ซ่อม Ford Chevrolet Mazda นะครับ มาได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาติดตามตอนที่รื้อสมองเกียร์ลงมาครับผมว่าเป็นยังไง ครับผมก็สำหรับ Mazda BT50 Pro นะครับ กับอาการเกียร์กระตุกคันนี้นะครับ ก็ จบเรียบร้อยแล้วนะครับ จบงาน นะครับ มาลองวิ่งอยู่นะครับ หายสนิทนะครับ เราก็ได้ทำการตรวจเช็คล้างสมองเกียร์ไปให้นะครับคันนี้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์กรองเกียร์ นะครับ ราคาก็เป็นกันเองนะครับ ไม่ต้องกังวล ลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหานะครับ รถ Mazda BT50 Pro หรือว่า Ford Ranger นะครับ T6 ที่มีปัญหาเกี่ยวกับอาการเกียร์กระตุกนะครับ มาที่เราได้เลยครับ ว.ออโต้เซอร์วิสนะครับ เรายินดีแก้ไขปัญหาให้ท่านได้นะครับจบงานให้แน่นอนนะครับ อย่างคันนี้ก็ นิ่มนวลนะครับเหมือนได้เกียร์ใหม่ไปเลยครับ เป็นปกติละ ลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาโทรมาสอบถามกันได้นะครับโทร 0956967554 นะครับ ติดต่อมาได้เลยครับที่ ว.ออโต้เซอร์วิสนะครับอยู่สี่แยกมทสนะครับสี่แยกไฟแดงมทส ประตู 1นะครับนครราชสีมานะครับอำเภอเมือง ครับผม ก็ ถ้ามีปัญหากันอยู่ก็โทรกันมาได้เลยด่วนๆครับผมขอบคุณมากครับ